คนเราสาปแช่งคนบ่อยๆ นะสิ่งเหล่านั้นจะสะท้อนย้อนกลับมาหาเรา นะสะท้อนย้อนกลับมาหาเราได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า <coughs> มันเป็นความเจตนาที่เราไม่ชอบอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะจนถึงขั้นมันเกลียดเข้าไปในจิตใจเราอ่ะนะความเกลียดที่มันอยู่ในจิตใจมันย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ดีเหมือนเราฝังลึกลงไปในจิตใจเมื่อถึงเวลา ที่มันส่งผลมันก็ทำให้ชีวิตของเรานี้ ขัดสนในเรื่องเงินทองหรือประสบความสำเร็จในชีวิตได้ลำบากหรือเวลาจะมีโชคมีลาภมีชัยเหมือนเขามันก็จะคาดเคลื่อนอยู่บ่อยๆด้วยคำสาปแช่งที่เราฝังไว้ในจิตใจเราเพราะฉะนั้น ให้ไถ่ให้ถอนเด้อขอไถ่ขอถอนคำสาปคำแช่งคำบนบานศาลกล่าวอะไรพวกนี้ถ้าเราไปเจอพระพุทธรูปที่เราคิดว่าองค์นี้แหละศักดิ์สิทธิ์หรือเราไปเจอสถานที่ที่เราคิดว่า อันนี้แหละศักดิ์สิทธิ์แล้วเราจำไม่ได้เราจำไม่ได้ว่าชาติก่อนนี้เราเคยไปสาปแช่งใครไว้ไหมเราเคยไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ไหมเราเคยไปตั้งสัจจะวาจาอะไรที่ไหนแล้วสิ่งเหล่านี้มันขวางบุญของเราในภพนี้ชาตินี้ทำให้เราประสบความสำเร็จอะไรได้ลำบากนะเพราะฉะนั้นขอไถ่ขอถอนคำสาปคำแช่งนะจากเหล่าเทพภูมิเทวดาที่รักษาองค์พระพุทธรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเห็นแล้วเราคิดว่ามีกำลังที่เรามีความรู้สึกว่าเรานับถือนั่นแหละนะอันนั้นถึงจะเป็นกำลังใจให้กับเราเพื่อไถ่ถอนบาปตรงนี้ออกจากจิตใจเราเนาะ